อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับของงานเฟรตกีตาร์ตัวนี้มีการใช้งานมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มีการใช้งานมาแล้ว แล้วก็ตัว fingerboard ตัวนี้นะครับ fingerboard เนี่ยเริ่มเป็นริ้วแล้วนะครับ นะครับ มีอาการฟ้องแล้วว่าเฟรตมีปัญหา เฟรตมีปัญหา มันจะฟ้องที่ fingerboard นะครับเพราะนิ้วกดผ่านสายลงไปจิ้มที่ fingerboard ถ้าเป็นเคสนี้ตัวอย่างนี้ผมแนะนำให้เปลี่ยนนะครับ ในกรณีที่ซีเรียสหน่อย แต่ถ้าเป็นกีตาร์หัดเล่น เป็นกีตาร์ที่เอามาใช้งานกันจริงๆเนี่ยสามารถจะประคองได้อีกนะครับ เล่นต่อไปได้อีก ปล่อยคอให้มี neck relief ที่มากกว่า 0.01 นะครับ ช่วยเขาได้ แต่ถ้าเป็นกีตาร์เกรดแบบเก็บกีตาร์สะสมกีตาร์ที่ทางเจ้าของหวงนะครับ ผมแนะนำให้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนพวกนี้แล้วมันจะ stop อาการของ fingerboard ที่มีปัญหาได้ครับ แต่ถ้า fingerboard เสียไปแล้วนี่แก้ไม่ได้นะครับ แก้ยาก แก้ได้แต่แก้ยาก มันต้องรื้อเฟรตทั้งช่วงแล้วปรับหน้า fingerboard นะครับ